อ่า ยาดมค่ะ อันนี้ยาดมนะคะ อันนี้ป้าป่าชอบมากค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำ มาดา乗ってない
乗ってないの？
อ่า乗ってないเนี่ย
いや、忘れただけだよ。
これは東急電車の
本当に乗ってない。
まだなป่ะ
だいぶ乗ってないから乗ってない。
เร็ว ตอนนี้ก็มาถึงที่ชินจูกุนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารไทยนะคะเดี๋ยว
多分初めてかも。まだ乗ってないかもし
เออ มาไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปร้านเอเชียซูเปอร์อ๋อมาเดี๋ยวป่ะ
れない。川越ずっと行ってない。
อ่ะอิตะ
行った？
อ่าแต่ว่าเราจะไปร้านไทยเอเชียซูเปอร์นะคะ ที่ชินจูกุนะคะ เดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะเร็ว
วันนี้นะคะก็อากาศดีมากๆนะคะ เรามากันที่ชินจูกุค่ะ เดี๋ยวก็ไปร้านขายของไทยกันค่ะ
อ้ายยยา อันนี้โรงแรมปิ้น โฮเทลค่ะ ริวายา อันนี้ก็เป็นย่านเกาหลีนะคะ ก็มี เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านขายของไทยกันนะคะ ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ ของไทยมีอะไรขายบ้างนะคะ ร้านนี้ก็ร้านใหญ่เลยนะคะ ไทย เอเชียซูเปอร์ วันนี้อากาศดี เมื่อวานฝนตกนะคะ สองวันเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดี เจ๊ ไปไหนลูกโอ้มูชีด้วยこれ一回千円ね。あ、一回千円パパパいくらあ、千円じゃないね。えっとอันนี้เป็นพวกขายพวก
あ、全部違う。
หน้ากาก
自分の好きなものを買える。
เออ ต้นโตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ขึ้นไปชั้นสองนะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เคยมานานแล้วแต่ว่านานมากๆแล้วนะคะเอาไปเลยลูก อ่ะก็ได้ดี อันนี้ไก่เกลือ นี่ไก่ลูก อ่ะอ่ะ ไม่ได้ป่ะเออ อายาดักก็หลุดนะลูก จะกินดักไหมล่ะอ่ะนี่ไงป่ะ อ่ะเอออีกไปเลยเหรอ ให้อีกไปเลยลูก ไอ้เหรอ ใจเหรอ
ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็เจอขนมไทยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวเหนียวปิ้ง ขนมหม้อแกงนะคะ แล้วก็ขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเทียนค่ะ ของเยอะมากๆค่ะ
นั่นนี่ทำไปได้ค่ะ ไปดูตรงนั้นได้ตรงไหนไปดู อ่าปาปายาหรือเหรอ ปาปายาไง เดี๋ยวแม่เลือกก่อนแม่จะกินอะไร เอา mango ดู เยอะเนี่ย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  ไอ้หรือเดี๋ยวแม่ดูให้ค่ะ โอกาชิเยอะมากเลยลูก ป้าป่าดูเรียนทำเป็นไต่ โคโคนัทโอกาชิ โคโคนัทวิดข้าวเหนียวโมจิโกเมะยังไง はい mango juice อุ้ยอายามาดูตรงนี้แล้วลูก อะไรนั่นนี่ ใครดู ใครดู อืมใครดู くわいอ่ะ食べるฮารุฮารุこれ食べたい
あれって鶏肉と同じ。
อ่ะ鶏鶏肉見たい
多分あの、ここだけ切って、
อ่าอ่า
フライにしたら鶏肉と感じ。
อ่า 鶏鶏
味も同じ。
鶏同じこれもつはいいらないなのโอ้เยอะมากเลยค่ะเลือกไม่ถูกเลย ชิ้นนะคะซื้อ ไหนดูต้องไปดูอีปลายหน่อยนะอุ้ยมีนี่ด้วยลูกมีกระติบด้วย ให้กันเลยมีแต่ดูสิลูกได้เป้าที่ ใช่ อ่ะป้าป่าดูเรียนนะลูกไหมดูเรียน ดูเรียนชิปเปอร์ ดูเรียนชิปเปอร์知らないね、しかもよ。うん。これにมีที่ใส่ข้าวเหนียวด้วยนะ <laughs> โมจิโกเมะด้วย โมจิโกเมะเด็ดเตะ อ่า โอเค
スイーツでしょ。
ทำทำทำซากุระก็ ได้หม้อหมูกระทะแล้ว ใช่เหรอลูกเอาผัดไทยเนะ ปรับแบรนด์ชิราไนเหรอ โอเม <laughs> 痛い痛い痛い あらら
スイッチは
ก๋วยเตี๋ยว อืมก๋วยเตี๋ยวอิราไนดีกว่า เอาไหมลูกง้อเอาลูกง้อเอาไหมคะเดี๋ยวอืมกินไหนดูดูสิลูก ขโมย เหรอ อะไรชี ของเยอะ ทุเรียนไปกินไหม ค่ะผู้เชี่ยแก เราจองไว้แล้วนะคะเดี๋ยว เดี๋ยว แต่เราก่อนลูกแอลกอฮอล์อายะแอลกอฮอล์เร็วๆ เบบี้ค่ะไม่เอะ เอ๋ย อีจานี้อะไรลูกเนี่ยนั่งกันเลย เอ๋ยเอ๋ย
ร้านนี้นะคะก็เป็นร้าน คูชิคัตสึนะคะ ก็เป็นของทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ให้เราทำเองนะคะ เอาไปทอดเองแล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ ก็จะกินนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คนละประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ยังไม่บวกค่าเครื่องดื่มนะคะ ก็ตกแล้วก็คนละประมาณ สองพัน เยนค่ะ เด็กๆก็ครึ่งราคาค่ะ
กินอะไรลูกโอเค ฮัลโหล ยากิโซบะเลยเหรอ อะไรจะไปใต้ค่ะ วันนี้กินอะไรคะคุชิยาเกะ อร่อยไหมลูก เย้ ได้เจอบ่อย これさ、เดี๋ยวไปเอาฝานะ ちょっと待ってね。マシュマロあるよ。กินเลยลูกอืมเร็วฮัลโหลดอกก่อนลูกฮัลโหลวะ อ้า เกิดไหม อันนี้ ไอ้เกยอ่ะ อ๋อป้าป๋า Mama ตาตา みんなバイバイหน่อยเด้อ บายเจบายบายฮัลโหลบายบาย โอ้โหอาตมา อาตมากุจะกุจะ ฮะอิชิมาตะไคเหรอ
何これ。
ฮันตดาก็กลับเข้ามาบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราได้ของจากร้านไทยอะไรมาบ้างนะคะ ที่ซื้อมาจาก asiasuperstore นะคะ ที่เราได้มานะคะ ก็วันนี้ได้เป็นอันนี้ค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ อันนี้เป็น ลูกชิ้นหมูค่ะ อันนี้ไปเป็น เอ่อข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ อันนี้ได้เป็นเลือดนะคะ เลือด น่าจะเป็นเลือดเป็ดนะคะ เลือดของเป็ดนะคะ เป็นก้อนนะคะ แล้วก็ได้เป็นทุเรียนกวนค่ะ วันนี้ได้มาเยอะเลยนะคะ เงาะกระป๋องค่ะ แล้วก็เป็นมะม่วงกระป๋องนะคะ และอันนี้ก็ได้เป็น ปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องโรซ่าค่ะ แล้วก็ได้เป็นทุเรียนทอดค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นมะพร้าวอบกรอบค่ะ อันนี้ได้มาสองซองนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลย <laughs> ยาดมค่ะ อันนี้ยาดมนะคะ อันนี้ป้าป่าชอบมากค่ะ และอันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำมะม่วงนะคะ ผสมน้ำผลไม้รวมนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาให้เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ไส้เผือกนะคะกำลังอยากกินพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก อ่าอันนี้ก็เป็น เอโต ขนมเปี๊ยะนะคะ ไส้ไข่เค็มค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัด ซื้อมาสองกล่องนะคะ นี่ข้าวต้มมัดนะคะ ก็น่าจะแพ็คก็ประมาณหกร้อยหกร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณร้อยร้อยแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็ที่วันนี้ชอบมากที่สุดนะคะ ก็ที่ไปเอามาวันนี้นะคะ ก็เป็นนี่เลย หม้อหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวคงจะได้กินหมูกระทะแล้วนะคะ นี่ อันนี้น่าจะประมาณพันแปดร้อยห้าสิบนะคะ หรือว่าประมาณเกือบเกือบหกร้อยบ้านเรานะคะ แล้วก็มีที่ได้มาอีกนะคะ ก็เป็นพวกผงสำเร็จรูปนะคะ ก็เป็นพวกข้าวซอยนะคะ แล้วก็เป็นผงข้าวมันไก่ อันนี้ก็เป็นอะไรนะคะ วุ้นวุ้นกะทินะคะ เป็นรสมะม่วงนะคะ กลิ่นมะม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้เด็กๆกินนะคะ วันนี้ก็ไปจ่ายของที่เอเชียซูเปอร์นะคะ ก็หมดไปประมาณ เอ่อ อิจิมังนะคะหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเยนนะคะ ก็ตกประมาณสามพันเดี๋ยวก่อนนะคะสามพันสี่ร้อยสามพันห้าร้อยบาทบ้านเรานะคะ ก็ได้ของมาประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่อง ชอบมากนะคะ เป็นของที่เราอยากกินนะคะ นานๆจะได้ไปร้านไทยสักทีนะคะ